สวัสดีเพื่อน Summoners War นะครับผมวันนี้ก็นำทีม 3 หัวคนเดียวมานำเสนอกันครับไม่พูดมากนำเพลงเข้าไปเลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวไปแนะนำตัวกันในด่านเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันใช้ตัวอะไรมั่งแล้ว rune ประมาณไหนนะครับผมโอเคทีมแรกเลย ก็จะมีเจ้ามังกรลมนะครับผมก็เล่นเป็นสายและ crit damage นะเพื่อทำ damage นะครับผมก็เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วก็เลือดเปอร์เซ็นต์ให้มันอึดถึกๆเพื่อยืนแนวหน้านั่นเองดู crit rate 73 เลยนะ crit damage 161 นะครับมังกรบินแล้วโอเคส่วนตัวที่2นะครับผมก็เป็นเจ้าจินตราน้ำนะผมใส่ speed เยอะๆอึดถึกๆไว้นะครับจินตราน้ำหน้าที่มันก็คือเอามา buff ดาบนะแล้วก็มีหักดาบแล้วก็มี buff แดงเยอะๆนะครับผมจากท่า2นั่นเองนะผมหน้าที่มันเพิ่มเกจเพิ่มดาบมาให้พวกให้วาลมเรานั่นเองนะครับผม ส่วนตัวที่3ก็คือเจ้าพีทไฟนะผมเพื่อกลางอมตะ combo กับเจ้าวารมนะผมใส่อึดๆถึกๆไว้นะครับผมควรต้องออกก่อนวารมนะเพราะว่ามันต้องกลางอมตะให้นะครับผมโอเคจบไปตาแรกนะครับผม กี่นาทีไหนดูที่ ก็ประมาณ44วินะครับผมโอเคได้อะไรเอ่ยรอบแรก ได้เปลี่ยน attack ธรรมดาครับ โอเคมารอบที่2กันครับโอเคเรามาต่อทีมนี้กันส่วนตัวต่อไปก็เป็นเจ้าแมวลมนะผมแมวลมเอามาทำอะไร เอามาทำ damage นะแมวลมแล้วก็มีผนึกด้วยนะแมวลมก็คือท่า2นะครับผมบางทีวาไม่ยอมยิงก็เอา แมวลมมาทำ damage เสริมนะครับผม attack 2,000 ได้ยิ่งดีนะครับผมส่วน crit rate ไม่ต้อง crit damage สัก200ไปเลยนะเอาดูๆไปเลยนะแต่ว่าผมมี rune ประมาณนี้ก็เลยใส่มาประมาณนี้นะแมวลม ตัวต่อไปก็คือตัวพระเอกของเราแล้วผมคือเจ้าวารมนะครับผมใส่เป็นอะไรก็ได้นะเพื่อนให้มัน attack เยอะๆ crit damage 200กว่ายิ่งแจ่มเลยผมต้องมีวิวเซตหนึ่งนะแต่ผมไม่มีวิวออกมาเลยใส่ไฟไปนะผมให้มันตีหนักๆไปเลยนะครับผม เพราะว่าทำไมต้องใส่วิวเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนมังกรหักดาบนะหักดาบปุ๊บมันยิงเบาๆนะเพื่อน ส่วนตัวโอ้โหจบก่อนนะครับผมมังกรจบขั้น turn ไหนดูซิ กี่วิรอบนี้ครับ ประมาณ44วิเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้โอเค โอเคต่อไปก็เป็นเจ้าก้าวหางลมนะผมก้าวหางลมควรจะใส่ไฟหมดนะแต่ว่า rune ไฟผมไม่พอก้าวหางลมผมเอามาทำอะไรเอามาเป็น lead นะหลักๆก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ธาตุลม 40% เลยนะครับผมแถมมีก่อแตกด้วยนะ นั่นแหละครับผมหน้าที่หลักๆมันก่อแตกแล้วก็เพิ่ม damage ให้ธาตุลม 40% เนาะ มาดูทีม2กันนะครับผมทีม2ผมก็จะมีนี่นะครับผมฟักลมนะครับผมฟักลมควรจะใส่ไฟทั้ง3เซตเลยนะแต่ว่า rune ไฟผมไม่มีแล้วผมก็เลยใส่เป็นแบบนี้นะครับให้มันอืดๆถึกๆไว้นะเพื่อยืนแนวหน้านะครับผม ที่เอามาคือจากท่า2นะเพิ่มความเร็วเพิ่มอัตรา critical ให้นะครับผมโอ้โหตัวนี้ AI มันฉลาดนะครับมันชอบ bug ท่า2นะก็เลยเอามันมาให้ คู่กับ combo โอดีนไฟนะครับผมโอ้โหจบอย่างไวกี่วิอีกแล้วของผมรอบนี้ ไหนดูซิ41วินะครับผมรอบนี้ไวกว่าเมื่อกี้ ได้ rune attack มา ตัวต่อไปคือก้าวหางไฟนะครับผมก้าวหางไฟควรจะใส่เป็นไฟเช่นเดิมนะเป็น3เซตเลยนะแต่ว่าผมไม่มีเช่นเดิมก็ ใส่มันอึดๆถึกๆไว้แล้วผมก็เลยใส่วิวมาชุดหนึ่งนะผมก้าวหางไฟมาทำอะไรมาเป็น lead เพิ่มให้ธาตุไฟนะ 40% เลยนะผมคือเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ 40% เลยนะผม แถมมีทีเด็ดก็คือจากท่านี้นะผมท่า3เอามาผนึกด้วยเช่นกันมันจำเป็นมากๆผนึกนะครับผมเกาะแตกพวกนี้ ส่วนต่อไปคือเฟลิคีนนะครับผมธาตุแสงนะครับผมใส่เป็น EX วิวน่าจะดีนะครับผมเพื่อเอามาเพิ่มดาบให้พวกนะผมแถมมีวิวด้วยนะยิ่งบัคฟ้าเยอะๆไอ้พวกโอดีนไฟแล้วก็จะเก็บ stat ได้เยอะนะครับเพิ่มความรู้ให้ก็จะยิงแรงนะครับผม ตัวต่อไปนะแพนด้าไฟนั่นเองแพนด้าไฟมาทำอะไรก็ก่อแตกแล้วก็ บัคแดงให้ศัตรูเยอะๆก็จากท่า3นะครับผมแล้วก็จะใช้ จบซะก่อนครับผมมังกรขั้นเนาะ ไหนดูรอบนี้ซีได้กี่วิครับ52วินะรอบนี้ รอบที่4เข้าไปแล้ว พอใช้ได้ ต่อครับต่อ เป็นด้านน้ำนะที่มันก็คือเอามาล้างบัคแดงบนหัวของพวกเราออกทั้งหมดนะจากท่า2แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็ท่า1ก่อแตกนะผม ก่อแตกจำเป็นต้องมีนะมีหลายๆตัวยิ่งดีนะผมกันบางตัวมันก่อแตกไม่ติดอย่างเงี้ยเราก็มีหลายตัวโอ้โหรับรองติดแน่นอน ควรใส่เป็น EX นะให้อืดถึกๆไว้เพื่อยืนแนวหน้าใส่ไฟสักเส้นหนึ่งก็ดีนะถ้ามีนะเพื่อน ส่วนตัวต่อไปก็คือพระเอกทีมนี้นะผมก็คือเจ้าโอดีนไฟนะผมใส่ damage ให้เยอะๆไปเลยโอดีนไฟ attack 2,000 ได้ก็จะยิ่งโหดนะผมคิด damage 200 กว่ายิ่งแจ่มเลยนะผมควรต้องมีเวลเซตหนึ่งนะ ส่วนท่า3ควรจะอัพให้เต็มนะถ้ามันจะได้แรงๆนะเพื่อน ส่วนตัวต่อไปก็คือเจ้าโฮมงคุดไฟนะผมโฮมงคุดไฟผมก็ อัพสายนี้นะเพื่อนนะดู skill ไว้นะของโฮมงคุดไฟคือท่า3อ่ะมันแรงมากๆเลยนะ ยิ่งบัคแดงบนหัวศัตรูยิ่งเยอะนะผมบัคแดง1บัคมันจะเพิ่มความแรงให้ถึง 30% เลยนะ10บัคก็ประมาณ 300% นะ แล้วแถมยังมีผนึกด้วยนะครับผมโอ้โหผนึกจากท่า2นะผมอัพสายนี้มาเพราะว่า ให้มันมีผนึกด้วยผนึกก็เพิ่มอีก 30% นะก็จะน่าจะเป็น 330% นั่นเองนะเพิ่มความแรงให้อีกโอ้โหแจ่มมากเลย ใส่เป็น EX นะเพื่อว่าให้ผมออกรัวๆแล้วก็ damage รัวๆเลยนะครับผมถ้าใครไม่มี โฮมงคุดไฟแล้วยังไม่ปั้นมาก็ใช้เป็น ไอ้นี่ได้นะครับผมพอลล่าไฟนะผมโอ้โหท่า3แรงมากเลยอะ โอเคจบไปอีกรอบครับผม โอ้รอบนี้เป็นนาทีเลยนะผมถ้ารอบนี้เป็นนาทีแสดงว่ามีบางตัวไม่ยอมทำหน้าที่นั่นเองนะผม5รอบเข้าไปแล้วโอเคแล้วก็มาทีมสุดท้ายนะครับผมทีมสุดท้ายก็เป็น อินุกามิน้ำขั้น2นะครับผมจะเอา def ให้ 2,400 เลยนะเพื่อลากมอนให้เรา4ตัวถ้าลากเพื่อน4ตัวไปตีนั่นเองเนาะแถมมีท่า1ก่อแตกนะครับผมพอลากไปมันจะมีท่าเคาน์เตอร์นะเพื่อนๆเวลามังกรตีมาปุ๊บมันเคาน์เตอร์ไปก่อแตกนะครับผม จะใช้ท่าหนึ่งนะท่าหนึ่งมันก่อแตกก็เลยแจ่มนะครับเอามาเพื่อลากไปด้วยทำ damage ด้วยนะครับผม ส่วนตัวต่อไปก็คือเจ้า AV ไฟ AV ไฟใส่ไฟทั้งหมดเลยนะเพื่อเพิ่ม damage ให้พวกเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เอามาล้างมักแดงบนหัวนะครับผมแล้วก็ลากเพื่อนไปตีนั่นเองนะครับผมแจ่มมากเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าอีฟิตน้ำอีฟิตน้ำเอามาทำอะไรหน้าที่หลักๆก็คือเอามาขึ้น lead เพิ่ม cri rate นะครับผม 24% แล้วก็มาทำ damage นะอีฟิตน้ำควรจะใส่เป็น EX นะครับผมส่วนถ้าใครมีไฟก็แนะนำให้เป็นไฟอีกสักเซตหนึ่งนะจะได้เพิ่มความแรงให้พวกเราเช่นกันนะครับผม อันนี้ที่ผมใส่อยู่ก็คือผมเอาไป Guild War ด้วยนะครับผมก็เลยใส่เป็นเซตทำลายนะ ถ้ามีวิวก็ใส่วิวถ้ามีเคาน์เตอร์ก็ใส่เคาน์เตอร์เลยนะกับการ Guild War นะ ถ้ามังกรสามหัวให้เน้นเป็นไฟนะผมเพื่อเพิ่มความแรงนะครับอันนี้ผมเอามาทำก่อแตก แล้วก็มาเพิ่ม cri rate ให้พวกเราด้วยนะคือ rate นะ ส่วนตัวต่อไปสำคัญมากก็คือเจ้าหอมไฟนะผมควรจะเอาไว้ขั้น2นะเพราะว่ามันจะได้เพิ่ม stat ให้แรงขึ้นนะครับผม ใส่เป็นอะไรก็ได้นะให้ attack เยอะๆจริงๆควรต้องออกตัวก่อนเพื่อนเลยนะเพราะว่าใช้ท่า3นะครับเพิ่มดาวแล้วก็เพิ่ม speed ให้ด้วยนะผมแล้วเป็นอมตะ2 turn นะเพิ่มให้ตัวเองนะอมตะ2 turn แล้วก็ท่า2มันอาจจะปาดทะลุ def ไปเลยนะผมแรงมากท่านี้นะครับผม ควรจะแรงๆนะ ส่วนตัวต่อไปก็คือเจ้า sniper ไฟนะผม sniper ไฟทำ attack เยอะๆแล้วก็ crit damage เยอะๆเลยนะผมใส่เป็น EX นะ ตัวนี้จริงๆผมเอาไว้ Guild War นะผมก็เอามาร่วมด้วยช่วยทับเพื่อเพิ่ม damage นั่นเองนะ ยิงแรงนะผม sniper ไฟ จบไปอีกตาแล้วนะครับผม ลองใช้ดูได้นะเพื่อน sniper ไฟถ้าใครมีนะครับผม48วิครับผมรอบนี้7รอบเข้าไปแล้ว อ้าว <laughs> สายฟ้าหมด ขอซื้อสายฟ้าแป๊บหนึ่งนะผมโอ้โห ยังใช้ตัวไม่หมดเลย โอเคขายรุ่นไปกัน โอเคต่อกันครับผมเราปึ๊บ ขยายจอเต็มอยู่ตรงนี้นะเพื่อนบางคนไม่รู้นะผมนี่นะอยู่ข้างล่างนี่นะผมจะกดให้ปึ๊บก็จะเต็มแล้ว ต่อไปก็เป็นอินุกามิไฟนะครับอินุกามิไฟเอามาทำอะไรนั้นเพื่อนก็คือเอามาลากพรรคพวกเรานี่เองไปลุมช่วยตีนะผมทีมนี้จะมีตัวลากหลายตัวนิดนึงนะผมเพื่อทำ damage รัวๆนะผมส่วนท่าแรกก็แตกควรจะใส่เป็น EX View นะผมเพื่อไม่ให้ถูกเจ้ามังกรสามหัวหักดาบนะผมแถมลากพรรคพวกรัวๆด้วยนะถ้าเราใส่ EX นั่นเองนะก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆทีมนี้นะผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงมั่งแต่ละทีม โอเคดูทีมนี้ก่อนแล้วกันนะหายไปแล้วครึ่งหลอดครับผม sniper ยิงดอกละหมื่นครับก็แตกไม่มีดาบนะครับผมหอมป่าเท่าไหร่ 63,000เพื่อนๆคิดดูโอ้โห ขนาดไฟผมมีแค่กี่ชุดเนี่ยชุดนี้ตัวนี้ไม่มีไฟนะมีไฟนี้3เซต ขนาดไฟแค่3เซตนะเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเพื่อนๆมีไฟโอ้โห ปัด 70,000 80,000 ได้นะ45 วิครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละทีมกันนะครับผมจะเป็นยังไงนะผมใช้มา อาทิตย์กว่าแล้วยังไม่มีแพ้นะทีมนี้ก็ work ดีนะครับเพราะว่า บางทีบางตัวไม่ทำหน้าที่มันยังมีตัว damage ตัวสำรองอีกนะครับผมแจ่มมาก เอาหอมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนหอมเราไม่ออกตัวก่อนเนี่ยข้อเสียก็คือไม่มีดาบให้พวกเราเพื่อไปทำ damage นะ แต่ทีมนี้มันจะมีตัวลากถึง3ตัวนะครับผมก็จะดีหน่อยโอ้โหลากรัวๆเลยนะเพื่อน ลากไปลุมตีมังกร3หัวนั่นเอง damage ก็จะได้มารัวๆนั่นเองนะครับผม นี่บักดาบมาแล้วลากไปเลยครับอินุกมิไฟปาดเกาะไม่แตกแล้วรอบนี้ เกาะแตกหน่อยโอเค ลากไปแล้วผม ปึ๊บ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  sniper ซูมอยู่ ยิงไหม sniper มีดาบดูนะเพื่อนๆมันจะยิงแรงเท่าไหร่รอบนี้อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายขอ sniper ยิงหน่อย โชะโชะยิง sniper ว่าไงโป้ง 56,000โอ้โห นี่แหละเพื่อนๆ sniper เอามาทำ damage ทำเกาะแตกเนี่ยนะโอ้โห sniper เราเกาะแตกได้เช่นกัน50 ฟรีครับผมโอ้โห sniper ตายก็ยังมีอินุ อินุตายก็ยังมีหอมนะครับผมทีมนี้โอ้โห ตัว sup เยอะตัว sup เยอะ sup damage โอเคมาทีมนี้กันนะครับทีมเจ้าโอดีนบักมาแล้วครับผม stat 5แล้วเกาะแตกแล้ว ขอผนึกหน่อยจะได้แรงๆผนึกมาไหมผนึกขอผนึกหน่อย บึ้ม 59,000 ท่า3มาแล้วผนึกโอเคโอดีนบึ้ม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  20,000 30,000 กว่านะครับผมเจ้าโอดีนไฟผม บินไปแล้วครับผม ว่าไงครับผม stat 1ครับผมโอดีนไฟก็แตกมาแล้ว โชะ นี่นะครับผมโอดีนไฟผมไม่มี stat นะตอนนี้มีแค่1นะครับผม stat 2มาแล้วครับ นี่แหละถึงต้องมีไอ้เจ้า โฮมงคุดมาช่วยทำ damage นะโอ้โหดูครับผม รัวๆเรียบร้อยไปครับผมทีมนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูทีมเจ้าวารมกันนะครับผมโอเคดูสิ ได้อะไร47วินะครับผมรอบนี้ แมวมานาจบข่าว โอเคมาดูทีมวารมซิจะทำงานไหมกลางอมตะมาแล้ว ไม่มีดาบครับรอบนี้ วารมผมไม่มีดาบนะตอนนี้โอ้โหผนึกมาแล้วเจ้าแมว ยิงปึ้ง 40,000นะครับผมไม่มีดาบนะรี skill มาแล้วครับผม เอามังกรโดดขึ้นไปครับมังกรโดดซี่โดดไปแล้ว พ่นมาแล้วผมโดดไปแล้วพ่นมาแล้ว ว่าไงว่าไงทำหน้าที่ไหม ทางอมตะมาแล้วเพิ่มดาบโอเคดอกนี้สวยครับปึ๊บปึ๊บผนึกไม่มีครับ ผนึกมาหน่อยผนึกมาหน่อยผนึกมีตัวไหนอัดผนึกให้ไหมไม่มีครับผม 61,000ครับผมดอกละ 61,000นะไม่มีอัดผนึกนะเมื่อกี้ โอเคปึ้งมังกรเห็นไหม 22,000นะมังกรสาย damage ไม่ใช่เบาๆนะมี damage เช่นกันนะครับผมแล้วมัน2ทีด้วยนะโอ้โห ก็ประมาณ 44 วิโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆกับทีมมังกร3หัวนำมาเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมใครมีตัวประมาณนี้ก็เอามาลองกันได้นะตัวประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนเลยนะผมขอจากไปก่อนพร้อมกับภาพตีอยู่เลยนะครับ